ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครที่ใครหลายคนน่ะ ฉันคิดว่าก็เก็บเพชรรอ และวันนี้น้องเขาก็เข้ามา นั่นก็คือควีนตัดคำว่าควีนออกได้ไหม ก็คือสกาเลตเธอ คือความสามารถแบบเนี้ย ทำไม ทำไมทำกับน้องได้ลงคอ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ความสามารถเธอ skill แรกนะ เมื่อตกหรือสร้าง landmark ก็จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญทหารการ์ด ทหารการ์ดเขาจะเดินตามหลังเรา ถ้าเราทอยไป แล้วข้างหลังเรามันเป็นพื้นที่ว่าง ก็จะทำการสร้าง landmark หรือข้างหลังเราเนี่ยเป็นพื้นที่ของเรา ก็จะทำการสร้าง landmark แต่ข้างหลังถ้าเป็น landmark ของฝั่งตรงข้าม ก็จะทำการป้ายสีสอง turn ส่วนอีกความสามารถหนึ่งเมื่อเริ่ม turn ของเราก็จะได้รับค่าก่อสร้าง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างทั้งหมด ความสามารถนี้ก็จะเหมือนกับ Dark Lane เอา Dark Lane มาจากไหน ปัญหามันอยู่ที่ skill ที่สอง skill ที่สองมันเป็น skill บัตรเชิญ เมื่อเราตก landmark ก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เรียกฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มและทำการกักขัง ไม่แสดงผลจะเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ของสกาเลตนะ เมื่อเราตกพื้นที่ของตัวเองอ่ะ ก็จะมีโอกาสสาปให้เป็นหุ่นกระบอก แต่ว่าเซิร์ฟไทยเขาตัดออกไปเลย ฉันไม่แน่ใจว่าจะเก็บเอาไว้ทำเวอร์ชั่นต่อไปไหม หรือว่าจะไม่มีจะไม่เข้ามาเลย อันเนี้ยก็ยังบอกไม่ได้ แต่ถ้ามาเป็น skill แบบเนี้ยคือบอกเลยว่า อย่าหาทำ ส่วนวิธีการตามหาก็เป็นแบบแพ็กการ์ดสองร้อย เราจะต้องไปสุ่มหาทหาร เอ หนึ่ง ทหาร เอ สอง ต้มหู เอ หนึ่ง และต้มหู เอ สอง อย่างละสองใบ เพื่อเอามาแลกเป็นลูกบาศก์แบบเลือก ในนี้ก็จะมีกุญแจของไวนาเดีย ตุ๊กตาของนาโอมิ และชุดของสกาเลต ถ้าอยากได้ไวนาเดียเนี่ยก็เอา เอ หนึ่ง สอง สาม อย่างละหนึ่งใบ แล้วเราก็ไปเปิดลูกบาศก์เลือกกุญแจของไว้นาเดียมาสี่อัน ถ้าอยากได้วาเลนไทน์นาโอมิก็แลกตุ๊กตานาโอมิมาห้าอัน ส่วนควีนสกาเลตก็ใช้ชุดของควีนสกาเลตห้าอัน สรุปเลยนะ เราต้องตามหาทหาร เอ หนึ่ง ทหาร เอ สอง ตั้งหู เอ หนึ่ง ตั้งหู เอ สอง อย่างละสิบใบ เพื่อที่จะเอามาแลกเป็นสกาเลต แต่ถ้าอยากได้อัญมณีของสกาเลตก็ต้องใช้สิบสองใบ ก็คือเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างยาก อีเวนต์นี้สามารถ fix ได้นะ ถ้าเอา A กับ A รวมกันเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้รับวัตถุดิบ A บวก แล้วก็วัตถุดิบ S ส่วน A บวกกับ A บวกเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับตำรวจลาวิอองโรส ดาร์คลูเซีย ราชินีเพลงร็อก แรปเปอร์เอลล่า แรปเปอร์แจ็คสัน แชมเปี้ยนมิเนอร์วามโนราชุดแต่งงาน เดวิลซิน ควีนอิซาเบล วาเลนไทน์ นาโอมิ แล้วก็มีโอกาสได้รับสกาเลตเรามาสรุปอีเวนต์กันเธอ อีเวนต์นี้สรุปสั้นๆง่ายๆ ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อนเลย ถ้าไม่ใจรักในโมเดลของสกาเลตเพชรน้อย ก็แนะนำให้ข้าม เพราะว่าอีเวนต์มันยาก คือที่ฉันเคยเล่นในเกาหลีอะสกาเลตเขามีความสามารถในการสร้าง land ในตัว แต่ความสามารถของไทย มันไม่มีเธอ เพราะฉะนั้นถ้ามาแบบเนี้ยสกาเลตก็ต้องพึ่งจี้เครื่องรางค่อนข้างเยอะ ถ้ามาแบบนี้มันไม่มีความสามารถอะไรให้ตื่นเต้นเลยเธอ นอกจาก skill การอัญเชิญเรียกทหารรับจ้าง ส่วนการเพิ่มเงินบัตรเชิญปาร์ตี้เนี่ย มันเป็น skill ที่จำเจไปแล้ว ก็ต้องรอดูว่าเซิร์ฟไทยอ่ะเขาจะเอาหมวกหุ่นไล่กามาไหม ถ้าไม่เอาหมวกหุ่นไล่กามา ฉันคิดว่าความสามารถในการสาบของสกาเลตก็คงจะไม่มา คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม